ธนาคารโลกหรือ World Bank ได้ประกาศผลการจัดอันดับความยากง่ายในการประกอบธุรกิจในประเทศต่างๆทั่วโลก โดยรายงานผลการวิจัยประเทศที่มีความสะดวก ในการเข้าไปประกอบธุรกิจประจำปี 2557 พบว่าประเทศไทยได้รับการจัดอันดับที่ 18 จากทั้งหมด 189 ประเทศทั่วโลก นายอารีพงษ์ ภู่ชอุ่มเลขาธิการกพร.ระบุว่าสาเหตุที่ไทยยังคงรักษาอันดับในกลุ่ม 20 ประเทศแรกของโลกที่ง่ายต่อการประกอบธุรกิจได้อย่างต่อเนื่อง เพราะหน่วยงานของรัฐมีการพัฒนาประสิทธิภาพการให้บริการ ลดขั้นตอนระยะเวลาดำเนินการ พัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศแก้ไขกฎหมายกฎระเบียบให้เอื้อต่อความสะดวกของผู้ประกอบธุรกิจ โดยตัวชี้วัดที่ดีขึ้นคือภาระการชำระภาษีลดน้อยลง ลดอัตราเงินสมทบกองทุนประกันสังคมของฝ่ายนายจ้าง นอกจากนี้เตรียมที่จะเร่งจัดตั้งศูนย์บริการเบ็ดเสร็จสร้างระบบไอทีเชื่อมโยงทั่วประเทศซึ่งหวังว่าในปีต่อไปประเทศไทยจะมีลำดับที่ดีขึ้น ขณะเดียวกันสิงคโปร์ยังคงรักษาแชมป์ประเทศที่น่าลงทุนที่สุด 8 ปีซ้อนส่วนนิวซีแลนด์สหรัฐอเมริกาและเดนมาร์ก ยังคงติดอันดับ top 5 เช่นเดียวกันเหมือนเมื่อปีก่อน ส่วนประเทศมหาอำนาจฝั่งตะวันออกอย่างจีนซึ่งถูกจัดไว้ในอันดับที่ 91 เมื่อปีที่แล้ว ร่วงลงมาอยู่อันดับที่ 96 ในปีนี้ และยังถูกรัสเซียแซงขึ้นไปอยู่ในอันดับที่ 92 จีนมีคะแนนตกต่ำเป็นพิเศษในเรื่องของความท้าทายของการเปิดธุรกิจใหม่การขอใบอนุญาตก่อสร้างอาคารการจ่ายภาษีและการปกป้องนักลงทุน รายงานของ Doing Business 2014 ระบุว่า หลายประเทศได้ปรับปรุงบรรยากาศการลงทุนให้เหมาะสมต่อการเปิดธุรกิจใหม่ในท้องถิ่น โดยกลุ่มประเทศที่รายได้น้อยมีพัฒนาการรวดเร็วกว่าประเทศที่มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่กว่า เห็นได้จากประเทศที่มีการพัฒนาการด้านความน่าลงทุนมากที่สุดในรอบ 5 ปี ได้แก่รวันดา อันดับที่ 32 รัสเซียอันดับที่ 92 ยูเครน 112 และฟิลิปปินส์ 108 โดยในกรณีของรัสเซียและรวันดาขยับขึ้นมาถึง 20 อันดับจากปีที่แล้ว ส่วนฟิลิปปินส์พุ่งขึ้นจากเดิมถึง 30 อันดับ